Fatality นะคะ การสูญเสียอะไรต่างๆ แล้วก็ความสามารถในการย้ายถิ่นฐานการปรับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราอยู่อันดับ 9 สิ่งที่มากระทบเราคือเราก็ถูกกระทบเป็นอันดับต้นๆ ถ้าเราไม่ร่วมมือกับ Paris Agreement นะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งเราก็ช่วยไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปร่วมกับ Paris Agreement คือ ไปร่วมทุกครั้ง นะคะทำรายงานของประเทศ แล้วก็ทำแผนทำนโยบาย ตอนนี้ออกกฎหมาย เนี่ยแต่เราออกกฎหมายค่อนข้างช้านะคะ 9 ปีผ่านไปเนี่ยกฎหมายเรายังไม่ออกเลยนะคะ จาก Paris Agreement Climate Change ทำให้ผลกระทบต่อรายได้เงินในกระเป๋าของทุกคนบนโลกนี้ นะคะเพราะมันจะเกิดความขาดแคลน เกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้นนะประเทศเราก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเรานะคะ ภาคเกษตรกรรมของเราโดนหนัก โดนหนักแน่นอนนะคะ สุขภาพต้นทุนของเราก็ต้องมีงบประมาณมีต้นทุนในการดูแลรักษาสุขภาพที่มากขึ้นนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือปัญหา climate change ที่กระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ และประเทศไทยเรานะคะ นะ การวิเคราะห์คาดการณ์ความเสี่ยงระดับโลกเขาบอกว่า จะเกิด extreme weather เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้ว รุนแรงมากขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือปัญหา AI อันดับสามก็คือเรื่องสังคม เรื่อง cost of living นะคะ เรื่องไซเบอร์เขาก็จัดลำดับ อันนี้คือลำดับใน 2 ปี 2 ปีจาก 2024 นะคะ ว่าอันไหนเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง แต่พอไล่ไป อีก 10 ปีถัดไปสิ่งที่เราจะเจอก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบสุดขั้วนี่คือสาเหตุหลักที่จะกระทบต่อผู้คนบนโลกนี้นะ ตัวนี้นะคะ Ecosystem จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ Natural Resource ก็จะเป็นก้อนโตๆวงใหญ่คือก้อนโต แต่สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอะไรคะ Economic Downturn ค่ะ นะคะ Economic Downturn ทั้งโลกเราเลยที่จะกระทบ ใน 10 ปีที่จะถึงนี้ นะคะนี่คือการคาดการณ์จาก World Economic Resource นะคะ 10 ปีจากนี้คือเหลือ 9 ปี เพราะว่าอันนี้รายงานปี 2024 นะคะ แล้วเราก็จะเห็น ค่ะ เราก็จะเห็น 3 องศา world นะ3องศา world ก็คือโลกที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 3 องศาเซลเซียส ได้เห็นแน่ เราจะได้เห็นแน่นะคะ ไอ้เรื่อง AI อะไรที่เรากังวลอยู่เนี่ยเป็นระดับรองไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็คือเรื่องของการ misuse พวก AI นะคะ มีการลวงมีการอะไรกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นคือ หยุดการพัฒนาไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะมี GDP growth กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเลยนะคะ หยุดเลยค่ะ end of development ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้ว เพราะว่า เราผลิตหรือเราทำอะไรล้วนแล้วแต่ปล่อยรอยเท้าคาร์บอนทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้ก็คือที่เล่าให้ฟังว่าโลกของเราได้รับรู้เรื่องของ ภัยพิบัตินะคะ อันนี้เป็นมหันตภัยของโลกนะคะ ตั้งแต่ปี 1979 นะคะ มีการประชุมนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลจากนาซาจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เอามาคุยกันว่าเอ้ยอันนี้มันมหันตภัยของโลก อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ก็เลยมีการตั้ง IPCC ขึ้นมา ในปี 1990 ปีนี้ 2025 ก็คือ 35 ปีแล้วนะคะ ส่งสัญญาณมาทั้งโลกเนี่ย 35 ปีแล้วนะคะ 35 ปีแล้ว แล้วก็มีการ ตั้ง UNFCCC UNFCCC กับ IPCC คือหน่วยงานที่ทำงานด้าน climate change จะเห็นว่ามี CC CC แปลว่า climate change นะคะ UNFCCC ใน 1994 นะคะ แล้วก็การประชุมที่ผู้นำของทุกประเทศมาประชุมเพื่อ ตกลงกันนะคะในมาตรการที่จะควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งโลก เกิดขึ้นใน COP 3 Conference of the Party ครั้งที่ 3 การประชุม IPCC นะคะ มีทุกปีนะคะ เรียกว่า Conference of the Party Conference of the Party คือ COP ย่อว่า COP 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 3 เกิดครั้งแรกนะคะที่เกียวโต เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเกียวโตโปรโตคอล เกียวโตโปรโตคอลนั้นก็จะมี Annex ประเทศใน Annex ก็คือพวกประเทศพัฒนาแล้วที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม รับผิดชอบนะคะ แล้วก็กลับไปออกกฎหมายเก็บภาษีคาร์บอนกับอุตสาหกรรมในประเทศตัวเองนะคะ ก็คือพวก EU ทุกวันนี้ก็เกิดมาจาก COP 3คือเกียวโตโปรโตคอลนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการประชุมทุกๆปี การประชุม COP ส่วนใหญ่ก็จะเกิดประมาณเดือน 11 ของทุกปีเนี่ยปีนี้ก็จะเกิดที่เดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะ ปีนี้จะเป็น COP 30 COP 30 ผ่านมา3 27 ปี COP 30 จะจัดที่บราซิลนะคะ เดือนพฤศจิกายน ถ้าเราไปตามนะคะรอฟัง COP 30 นะคะ เราจะพบว่ามาตรการต่างๆ ก็จะมาจาก เกียวโตโปรโตคอลหมดอายุลงนะคะ ก็จะเป็น Paris Agreement เพราะว่าเกียวโตโปรโตคอลหมดอายุลง Paris Agreement บอกว่าต้องทำให้เข้มข้นขึ้น ให้รับผิดชอบเป็นประเทศประเทศไปนั้น ปรากฏว่าโลกของเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงขึ้น อย่างเป็นอัตราเร่ง เพราะว่ามีการย้ายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกข้ามพรมแดน เขาเรียกว่าเกิด carbon leakage นะคะถ้าเราไปบังคับประเทศหนึ่ง เดี๋ยวกระบวนการผลิตต้นน้ำเขาก็ย้ายไปปล่อยอีกที่หนึ่ง แล้วก็ส่งกลับเข้าไปใช้อีกประเทศหนึ่งเขาเรียกว่าการรั่วของก๊าซเรือนกระจก ตัวนี้เรียก carbon leakage Paris Agreement ก็เลยบอกว่าเราต้องปิดการรั่วก๊าซเรือนกระจกข้ามพรมแดน ปิดทุกอย่างข้ามอุตสาหกรรมด้วย เพราะฉะนั้น Paris Agreement จึงต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินก๊าซเรือนกระจกจากทั้งวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ หรือที่เรียกว่า carbon footprint Carbon footprint เป็นการปิด carbon leakage ค่ะ และก็ให้ผู้บริโภครายสุดท้ายเป็นคนเลือกว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์นั้นใช้บริการนั้นจากใคร เช่นเราเป็นมหาวิทยาลัยเดี๋ยวเราต้องประเมิน carbon footprint ของมหาวิทยาลัย ต่อไปก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งของการเลือกมาเรียนนะ ว่ามหาลัยนี้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงมหาลัยนั้นปล่อยมากปล่อยน้อยกว่ากัน ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในยุคที่เด็กยุคใหม่ใส่ใจเรื่องโลกร้อนในชีวิตในตลอดชีวิตของเขาที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตั้งแต่COP 21 เป็นต้นมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการลดการใช้พลังงานฟอสซิล เพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทน เพราะนี่คือกลไกหนึ่งที่เป็นกลไกหลักที่จะทำให้โลกของเราลดก๊าซเรือนกระจกลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเกียวโตโปรโตคอลรู้ปัญหาจากนั้นก็รั่วของก๊าซเรือนกระจกข้ามพรมแดนมานะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ carbon budget ที่มันเหลือน้อยเหลือเกิน มันเหลือน้อยเหลือเกิน ถ้าเราอยากจะให้โลกของเราเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงเหลือไม่เกิน 2 องศาเซลเซียสเนี่ย budget มันเหลือจี๊ดเดียวเอง จี๊ดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเช้านี้จบลงด้วยสไลด์นี้ค่ะ ก่อนเบรกก็คือ Paris Agreement อยากให้ทุกท่านจำไว้นะตอนนี้เราอยู่ภายใต้ Paris Agreement ประเทศไทยเราเซ็นสัญญา Paris Agreement ไปนะคะ เราต้องส่งรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเราส่งมาตั้งแต่เกียวโตโปรโตคอลแล้ว แต่ยุคนั้นเนี่ยส่งแบบ 4 ปีหนเขาเรียก National Communication ปัจจุบันเราส่ง NDC ส่งทุกปีนะคะ ส่ง NDC ก็คือแผนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และแผนปฏิบัติการต่างๆ แผนการจัดการบ้านของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวนี้ก็อยู่ในแผนที่เรารับปากเอาไว้ ว่าเราต้องมีหน่วยงานของประเทศเราที่ดูแลเรื่องการจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ และการรับมือต่อ climate change ด้วยนะคะเขาเรียกว่าแผน adaptation เพราะทุกคนรู้ว่า climate change มันมาแล้วมันรุนแรงขึ้นนะคะ ผู้ด้อยโอกาสบ้านเรือนต่างๆ หรือระดับน้ำทะเล หรือการเพาะปลูกอุตสาหกรรมการเกษตรอะไรต่างๆ เราจะต้องปรับตัวยังไง ในสภาพที่ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงแน่ๆ จะอยู่กันยังไง จะรับมือยังไง ปรับปรุงพืชพันธุ์ยังไง ให้มันทนต่อ climate change ได้ เติบโตได้นะคะ ปลูกข้าวยังไงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น Paris Agreement นะคะ คุยกันในปี 2015 แล้วก็บอกว่าเราต้องทำ carbon footprint ค่ะ เพื่อลดการรั่วของก๊าซเรือนกระจกข้ามพรมแดนนะคะแล้ว Paris Agreement ก็บอกว่าตั้งเป้าไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียส นี่คือ climate goal ของโลกของเรานะคะ 1.5 องศาเซลเซียส ในปี 2050 เราต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เรียกว่า net zero ไม่งั้นโลกเราแย่แน่นะ net zero เพราะนั้นไม่ทราบเบรกเช้ามีท่านใดมีคำถามอะไรไหมคะพอดีท่านรองคณบดีมากระซิบว่า มีอาหารว่างเตรียมไว้นะคะค่ะหรือว่าคุยกันตอนเบรกก็ได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ แล้วหลังเบรกถ้าสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษให้ถามได้เลยนะคะ เพราะว่าสไลด์หลังๆ คือใช้เดาเอาว่าอยากรู้อะไร อยากรู้อะไรก็เลยเตรียมมาเยอะ เตรียมมาเยอะนะคะ โอเคค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ดัง
เอออันนั้นไม่ดัง
ใช่ครับครับ